สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่เกม Pocket Hero นะครับผม หลังจากที่มันจะเล่นมาประมาณสักสองวันสามวันนะครับผม งงตื้อนะครับผม ลืมไปหมดแล้วนะครับผม โอเค ไปดูกันว่าเล่นไปถึงไหนแล้ว เรามีเพชรอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับผม เราจะมาเปลี่ยน subclass ของแม่มดกันนะครับผม ปุ๊บเป็นไฟ หรือว่าจะเป็น เป็นความมืดนะผม ผมชอบอะไรที่มันแนว dark dark สักหน่อยนะครับผม นี่เลย มา อัพคลาสกัน เยเค เรียบร้อยแล้ว มีอะไร ออกไปเลย ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อืม นะ อันนี้เป็นพาสซีฟนะครับผม อืม อันนี้บวก damage ปะ ของเก่าน่าจะดีอยู่แล้วนะผม แล้วอยากจะบอกว่าแม่งโคตรโหดเลย เล่นไม่อยากจะผ่านนะครับผม ขายไป สุ่มดีมีอะไรมา มีเสื้อมาตัวหนึ่งนะครับผม โอ้ แพงอยู่นะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม มันโคตรเก่งอ่ะ พูดตรง เก่งเกินนะครับผม เดี๋ยวเค skill แรงอยู่นะเนี่ย อุ้ยหมอเราแม่งโดนด้วยเลยเนี่ย เฮ้ย แม่งแรง เออ เป็นไงยิงหน้าแหก โอ้แรง แรงนะเนี่ย แรง เหมือน จะแรงขึ้นพอสมควรนะครับผม จะเกาะ จะเกาะให้เพื่อนไปนะครับผม อืม อย่ามั่ว มั่วซั่ว ไอ้นี่นี่ อ๋อ ท่านนี้เหมือนจะดูดเลือดได้นะครับผม เฮ้ย ทำไมมอนด่านนี้มันแปลกๆนะครับผม มันตีไม่ค่อยแบบ ให้ อ่า ไอ้เหล็กเราดึงไว้แล้วมันไม่ค่อยอยู่นะครับผม อย่ามายุ่งกับหมอได้ไหม เอ้ย หมอ หมอ หมอจะตายเอานะครับผม เออ สดเข้าไปยาวๆ เอ้ย ส้นตีนมานะครับผม นี่เลยประเด็น โอ้ยจะตายเอา เฮ้ย มึงก็ฮิว เออ ไม่ฮิวแทงไอ้นี่ก็ เวรกรรม เฮ้ย ผ่านนะครับผม ผ่านเฉย โอเคนะครับผม ยังไงเดี๋ยว เราเจอกันใน part หน้านะ เดี๋ยว part นี้ผมจบ part ไว้เท่านี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมติดตามดู การเดินทางของเอริกและพรรคพวกนะครับผมว่าจะสามารถเดินทางไปได้ถึงไหนนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห นะ <laughs> เนี่ย ไอเนี่ย ไอหน้าออกตัวเนี้ยมันน่า มันน่าเข้าไปเล่นนะ ผมจะกลัวจะไม่ผ่านนะ ผมกลัวจะนานนะผม โอเค งั้นก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับผม